เหมือนหลวงตาเขาบอกว่าหลวงตาเนี่ยเป็นโลกาวัชชะ มันไม่ใช่โลกาวัชชะหรอก เขาเรียกอาการเวลา นะ พระถ้าไม่ปรับตัวแต่ไม่ได้ปรับจนเกินงาม เราจะไปนั่งเกวียนหรือไป ขี่รถม้าก็ไม่ได้แล้วตอนนี้ จริงไหม เดินไปที่ไหนมีแต่ที่คนน่ะ จะให้เดินยังไง เขามีรั้วไว้หมดแล้ว <laughs> จะเอาแบบสมัยพุทธกาล 2,000 กว่าปีมันเป็นไปไม่ได้ แต่เราก็ไม่ทิ้งสมมติคือพระธรรมวินัย ถ้าชาวพุทธเราศึกษาให้ดี นะเรื่องพวกนี้นะก็จะเกิดขึ้นได้ยาก พระก็เอาแล้ว พุทธาภิเษกว่างั้น ฮะ อันนี้พูดแล้วยิ่งกระทบเยอะเลยนะ พุทธาภิเษก ไปเสกอะไรล่ะ ฮะ พุทธาภิเษกไม่ใช่ธรรมดานะไม่ใช่พุทธนะ พุทธาภิเษก มีพราหมณ์ภิเษกมาด้วยต้องเอาพราหมณ์มา <laughs> จัดพิธี จริงไหม มันไม่ใช่พุทธาภิเษกหรอกว่าพราหมณ์ทาภิเษกละ ฮะ ก็พระเรานี่แหละ ก็เรียกกันมาแล้วเจจิดังๆมันเกิดอะไรขึ้นล่ะทีนี้ ชาวพุทธเราก็อ้าว ก็พระพาทำเขาว่างั้น ถ้าเป็นหลักของความจริงมันเสกได้จริงเหรอ มีใครเสกอะไรได้บ้างอ่ะ อยากเอาอาจารย์ขังพวกอัตกุดไปขายที่อยู่ยูเครนตอนนี้ ฮะ ไปสิ คงราคาดีนะ พุทธคุณเยอะๆเนี่ย มา ตอนนี้น่าจะไปตั้งแผงพระอยู่ยูเครนได้แล้วนะ ฮะ พูดถึง <laughs> อ๋ออะไรกูว่าใช่ มาเอาแนะนำอาชีพ <laughs> ที่จริงเนี่ยมันเป็น อาชีพมันเป็นธุรกิจอย่างนึง นะ แต่ใช้ศัพท์ใช้ภาษาว่าเป็นเรื่องพุทธคุณเช่าอย่างเงี้ยที่จริงก็ซื้อนั่นแหละ พูดว่าซื้อแล้วก็หมดเรื่องจริงไหม ถ้าเช่าเนี่ยมันต้องไถ่คืนหรือไปอะไรด้วยนะอันนี้มัน <laughs> รับซื้อขายแลกเปลี่ยนพระเครื่องว่าอย่างเงี้ยจบไปเลย จริงๆให้มันแยกแยะให้มันชัดเจน มันคลุมเครือเนาะ มันคล้ายๆว่ามันเป็นธุรกิจเราไม่ได้ว่านะ ไอ้เรื่องนี้มันเป็นธุรกิจของเขา เป็นอาชีพของเขา มันชอบไม่เหมือนกันศรัทธาไม่เหมือนกันเราไม่ว่ากันพูดถึงแต่พูดถึงเรื่องพุทธเรา เห็นไหมมันเกี่ยวพันไปหมด เห็นไหมที่จริงพุทธเราที่หลวงตาพูดว่ามันเป็นอเทวนิยม พระพุทธเจ้าสอนเรื่องกรรม ฮะเห็นไหม ทำดีๆทำชั่วชั่วนะ ไม่มีใครมาดลบันดาลไม่มีใครเสกให้กันได้ เราต้องพุทธาภิเษกตัวเอง <laughs> ให้ดีก่อนให้เป็นกุศลก่อน เห็นไหม คือเอาศีล นี่เห็นไหม มาบังคับก่อน มาขัดมาเกาก่อน ไม่ใช่ไปเสกปูนหรอกนะ อันนั้นมันเป็นเรื่องของ นิกายหนึ่งมันมีนิกายหนึ่งสมัยพ.ศ. 1400นิกายมนตรยาน ถ้าจำไม่ผิดพ.ศ.มันนะ หลังจากพุทธปรินิพพานแล้ว พันกว่าปี แตกออกมาจากมหายาน ทีนี้ก็เสกนี่แหละไปสวดมนต์นี่แหละ ทำของขลัง <laughs> เรื่องอาจารย์ขลังเรื่องอาจารย์นิกายเนี่ยฟังชื่อดีๆมนตรยาน <laughs> บางทีก็โอ้โหวิเศษเหลือเกินอาจารย์เนี่ย มีพลังจิตพลังอะไรก็ไม่รู้นะ รู้จักภพรู้จักชาติรู้จักสวรรค์หมดแต่ไม่รู้จักตัวเองอะนะ เรื่องอื่นรู้หมด <laughs> แต่ไม่รู้เรื่องของตัวเอง